สวัสดีครับ ผมโอ๊ตคนพันแครี่บอยครับ วันนี้เราจะมี ยังโยยังพูดไม่จบเลยมึงรีบลงมาใหม่วันนี้ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ผมจะพามาชมตู้ Cargobox นะครับ เป็นแบบรถเวทีเต็มรูปแบบเลยนะ คันนี้เนี่ยกางเวทีออกมาได้แบบเยอะมาก คือแบบเต็มรูปแบบเลย คันนี้ก็พิเศษสุดจริงๆนะครับ แอบตัดมาเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปชมกัน ตู้คันนี้นะครับเราจะใช้หัวรถของ Toyota Revo นะครับ มีฮอนนะครับทั้งหมด สี่ จุด ซ้ายขวาข้างหน้าอีก สอง ตัว ฮัลโหล test ฮัลโหล test กับข้าวครับกับข้าว เดี๋ยวผมจะวัดความกว้าง ของเวทีให้ดูนะครับ ความยาวนะครับ สี่ เมตรนะครับ สี่ เมตรกว่าๆ ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาปรึกษาได้ที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ เจ็ด ห้า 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 หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง แปด ห้า แปด ห้า นะครับ เรามีทีมงานที่พร้อมจะเสิร์ฟในไอเดียของท่านแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ